โยโยโยบ่าย2โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ครับคลึงเน้นทีมเดียวที่จะเลือกเกมเวลาตี 2ตรงฟุตบอลลีกโรมาเนียนัดแรกของฤดูกาลนะครับแชมป์เก่าเซอัวบูคาเรสต์จะเปิดบ้านเจอกับยูนิเวอร์ครูส เซอัวเนี่ยเป็นแชมป์เก่าอุ่นเครื่อง pre-season ถึง 4 เกมนะครับแน่นอนคืนวันนี้อีเลียสชาลาลอมปุสกุนซือชาวไซปรัสก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างบาบ้าเอาฮาเซนตัวกาหน้าคุมตรงกลางนะครับแนวรุกนำโดยมาริอุสเซฟาเนสคูอเล็กซานดูบาลูต้านะครับกองหน้าเป็นเดวิดมิคูเลสคูกองหน้าตัวเก่งครับเจอกับยูนิเวอร์ครูซฤดูกาลที่แล้วเนี่ยจบอันดับ 7 นะครับคุมทีมโดยอีออนชาบัวครับแกนหลักก็ลูคัสมาโซโลคุมตรงกลางแนวรุกเป็นแดนบิสเตอร์โรเบิร์ตซีอาฮีกองหน้าเป็นอเดลเบนทาเลบหัวหอกชาวตูนิเซียนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเนี่ยกินกันไม่ลงครับเสมอ 2-2 บ้านสเตอัวบ้านครูดจบ 0-0 นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองเซอัวบูคาเรสต์เป็นต่อแน่ครับได้ประเดิมเล่นในบ้านนัดแรกสำหรับแชมป์เก่าอย่างเซอัวบูคาเรสต์นะครับดูแล้วก็แม้ว่าฤดูกาลที่แล้วจะเสมอกันทั้ง 2 เกมแต่ว่าความมั่นอกมั่นใจมีมากกว่าเยอะนะครับแถมเล่นในบ้านต่อหน้ากองเชียร์นัดแรกด้วยน่าจะประเดิม 3 แต้มได้ไม่ยากนะครับเกมแบบนี้วัดใจเซอัวบูคาเรสต์ครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูให้เชียร์เซอัวบูคาเรสต์เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย